นี่คือเบเล่ฟ้าและนี่ก็คือบาเรตนะครับอยากรู้ไหมครับว่า2อย่างนี้มารวมกันและบวกไปด้วยมาโคเนี่ยจะยิงเร็วเท่าไหร่ครับโอเคมาเริ่ม ผมTAPLAYGAMEนะผมและวันนี้ผมอยู่ใน PB Server Plus แน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายเบเล่ฟ้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะผมเบเล่ฟ้าเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่า มันช่วยนะครับผมมันช่วยให้เราเนี่ยสับไวขึ้นมากๆเลยนะครับผมนะแบบว่าสับไวก็ต้องมีนะครับสับไวก็ต้องมีนะครับผมแล้วก็เบเล่ฟ้าก็ต้องมีด้วยนะครับผมคือคลิปที่แล้วเนี่ยตอนที่ผมเล่นลูกซองเนี่ยบางคนไม่ได้สนใจเบเล่ฟ้าผมไงบางคนแบบสนใจที่มาโคอย่างเดียวนะครับผมคือที่มันไวได้ขนาดเนี้ยนะครับผมคือมันเป็นเพราะเบเล่ฟ้านะครับผมและถามว่าเบเล่ฟ้าหาได้จากไหนหาได้จาก PB Plus โอเคนะ get นะโอเคนะครับ delay ที่ผมใช้ก็จะเป็น delay 88310นะครับผมนะหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับผมแล้วที่หลายคนบอกว่า ทำไมเสียงผมเนี่ยแปลกๆไม่สบายหรือเปล่าใช่ครับผมเป็นหวัดนะครับผมก็ไม่ได้บอกท่านผู้ชมแล้วก็ขออภัยกันด้วยนะผมแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเสียงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแต่ร่างกายก็ปกติแล้วนะครับผมโอเคเชิญรับชมครับเราก็จะ ได้ลองนะครับบาเรตที่ยิงไวนะครับผมนี่ครับ มันไวมากเลยนะแต่ ผมจะยิงโดนหรือเปล่านี่ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ นะ เพราะว่าผม ไม่ถนัดสไนเท่าไหร่ และด้วยความที่มันยิงไวขนาดนี้นะเอาไปไหนแล้วนะเอาเฮ้ย รอครับรอ โอ้มีธนูด้วย โอเคเรายิงไม่โดนนะครับ บาเลตที่ยิงไวขนาดนี้ฉันจะยิงโดนหรือไม่ มันไวมาก เป็นคนที่ไม่ถนัดสไนอะเนาะ <laughs> โอ้โหแม่งโคตรแบบจะไม่ชินแต่ถ้าลูกซองนี่ยังโอเคอยู่ครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยถอยโอ้โห นี่ลองบาเลตแบบว่าไม่แบบไม่ scope ดิ <laughs> ไม่ใช้ scope ไม่ no scope no scope <laughs> โดน no scope no scope จัดไป โอ้โห มันไกลมาก นี่ใกล้ๆนี่จิ้มได้เลยโอ้โหสบายป่ะ เนี่ยจิ้มเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหกำแพงล้วนๆนะครับเฮ้ยโอ้โหกระสุนแม่งจะหมดแล้วอ่ะ เย้ยเล่นเพลินไปหน่อยชิบหายเหลือสอง เอามาล่ะเอามาล่ะ เก็บปืนเก็บปืน อย่าทำกูอย่าทำกู สัตว์เดี๋ยวแตกเลย โนโคบโนโคบโนโคบต่อ <laughs> ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า เล่นเฉพาะบาเลตเท่านั้นครับ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเม็ดหนึ่งไม่ตายอะไรอะไร เอาไหน กด F หันตะมั่วเลยกู นี่นี่ เจอแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยขอบาเลตเจ้าเลยได้ไหม มาดิ ไปแล้วไปแล้วมันมีธนูมันมีธนู <laughs> โอ้โหบาเลตอันโอชะของพ่อ มาเลย โอชะนี่ที่มันเป็นผู้นำประเทศป่ะ อ๋อแล้วมันโอชาชิบหายแล้ว นั่นมันประยุทธ์จันโอชา <laughs> วันนี้กูเล่นอะไรเนี่ยฮะใกล้คุกมากเลยนะตอนนี้ เฮ้ยอะไรเล่นอะไรเฮ้ย เจอโอ้ จะเล่นบาเลตแบบโดนตะคบก็ได้ ยิงเล่นทำไมไม่รู้อ๋อโดนด้วยเหรอเนี่ย <laughs> เล่นโดนสโคปนี่มันก็แบบยังไงอะ ยิงไม่ค่อยจะโดนสักเท่าไหร่ อุ้ยไม่ตายอ่ะกำลังสับปืน เฮ้ยไม่ตายเหรอเฮ้ย หรือกูยิงไม่โดนวะเมื่อกี้ เฮ้ยเอาดี เออ ปาระเบิดเข้าไป โอเค ไม่มีใครเกิดหรือยังไม่มีใครออกมาจากบ้านมาได้คนมันน้อยมากเลยครับคือ สงสัยห้องนี้มันจะ หนักบาเลตมากเกินไปใช่ไหมเนี่ย <laughs> ฝั่งผมส่วนใหญ่มีแต่บาเลตนะเนี่ย มาดิส่งบาเลตของเจ้ามานะ บาเลตของข้ากระสุนมันน้อย ลืมซื้อไอเทมเพิ่มกระสุนโอ้กูเก็บได้แป๊บเดียวเอง <laughs> ตอนนี้คนมันน้อยครับท่านผู้ชมครับก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมที่ ไม่สามารถ ยังไงนำห้องที่แบบคนเยอะๆมาเล่นได้ส่วนใหญ่เขาจะโนบากันหมดไง ไม่ใช่โนบาแบบอย่างนั้นนะเว้ย นะหลายคนก็คงรู้นะ <laughs> กูต้องพูดใช่ไหม <laughs> กูต้องอธิบายใช่ไหมอะไรนะโนบานะโอเค อีกตัวเดียวจัดนี่เนาะเพื่อนจบเกมโอเคครับเราจะได้ไปเล่นห้องอื่นนะครับผม มาเลยโอ้ ยืนรอตรงนี้แล้วต้องโผล่มาได้แล้วโอ้ไม่โผล่ว่ะ เฮ้ยเพื่อนกูตายแถวนี้ด้วย เดี๋ยว เพื่อนกูตายตรงไหนปะเนี่ย เฮ้ยมันยิงกันอยู่ตรงไหนวะวางได้ไหมเนี่ยฮะ วางอ่ะ
Bomb has been planted.
เออวางไว้ที่เรียบร้อย เฮ้ย ช่วยด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย โอ้โหระเบิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเด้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 อ๋อมาเลยอ๋อบาเลตยิงเข้า อ้าวไม่ได้หัวแตกนี่หว่ายิงเข้าเต็มอกแล้วกัน <laughs> นึกว่าหัวแตก แหม ยิงเข้าเต็มตัวเองครับ ตอนแรกนึกว่ายิงหัว โอ้โหตัวกระพริบนานมาก บอกเลยถ้าตัวไม่กระพริบนะทิมแน่นอนเอ้ยโอ้โหที่ผ่านแล้วเพื่อนกู แตกได้ไงนี่ ไปครับท่านผู้ชมครับ ทางอื่นมันจะดันมาด้วยป่ะเนี่ยเอ้ยเสียง AK ว่ะ
Double kill.
เฮ้ยเพื่อน มึงจะแตกหมดนะ นี่ถือโมไว้ครับ <laughs> อย่างน้อยโมก็ยังสามารถ
Bomb has been planted.
สู้กับคนอื่นได้นะ ดูคนอื่นเขานี่ ถือสไนเล่นกันไหมวะเนี่ยไม่ได้ถือสไนเล่นกันเลยนะ ก็มีอยู่บางคนนะฝั่งน้ำเงินนะยังมีเล่นอันนี้อะไรลูกซองเหรอ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คลิปนี้เราเล่นบาเลต เราต้องเล่นบาเลตให้ถึงที่สุดครับ <laughs> เห็นลูกซองไม่ได้เลยใจนี่จะไปนะฮะใจนี่จะไปตลอด เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ระเบิดเวลาใช้นี่ก็ต้องใช้ให้คุ้มค่า ต้องใช้ให้คุ้มค่านะครับ โอ้ทีมเบาๆเบาหน่อยลูก เสียวโดนลูกซองแล้วเกิน
Bomb has been planted.
โอ้โหทีมกูเก็บเบิด ทีมกูเก็บเบิดเลย เรียบร้อย โหชื่อเท่ด้วย
Shot.
ซองอะไรเนี่ยซองสวรรค์โหชื่อเท่ว่ะ
Mission success.
รอฉันรอเธออยู่ โอ้ยเอาแล้วทีมกู
Bomb has been planted.
วางเอใช่ไหมเพื่อนโอเค ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย เฮ้ยโอ้โหดงตีนดงตีนมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาเฮ้ย อ้าวยิงไม่โดนเฉยเลย แล้วมันก็เมินกูไปด้วยเฮ้ยมันกลับมาละ ไอ้เหี้ยบาเลตยิงไม่โดนแต่ปืนพวกกูแม่นมาก
Mission success.
ล้อเล่นนะล้อเล่น มันเป็นคำแบบขำๆนะไอ้สัส ตกใจครับเมื่อกี้ลนมากอะ มันเข้ามาใกล้แล้วอะ โอ้โหมันจะปาควันทำไมวะ ไหนไหน ไหนมันอยู่ไหนอยู่กลางใช่ไหมถอยได้ถอยถอย มา เต็มตูดเต็มตูด
Bomb has been planted.
ไอ้ระเบิดที่ปาไปเมื่อกี้ไม่รู้ปามันลงหน้าเอป่าวะจำไม่ได้อะไรเงี้ย ไม่ได้เล่นนานครับ ไม่ได้เล่นด่านดาวเทานาน
Red team win.
เฮ้ยโอ้โหมาถึงเจอโจทย์เฮ้ยว่าไงวะเอามาเลย นี่เลยมึงลงไปข้างล่างเลยจ้า ดูสิว่า เราจะ <laughs> โดนไหมเนี่ยนะเราจะโดนยิงระหว่างทางเฮ้ยพี่ตาเอาชิบหายแล้ว <laughs> แม่งเฮ้ยเลยเหรอ <laughs> อันนี้ตกใจเลยทักทายนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหน มีไปได้ข้างๆบ้านอ่ะ เฮ้ยโอ้โหชิบหายโดดมาตกใจหมดเลย ใจเย็นเล่นเกมก่อนนะครับคนที่พิมพ์อยู่ก็ ขอให้เข้าใจกันด้วยว่าเล่นเกมก่อนนะ มาเด้มาเด้โอ้โหได้มุมได้มุมเฮ้ย ได้มุมได้มุมได้มุมครับได้มุม ได้มุมครับได้มุมโผล่มาไหมโผล่มาไหมโผล่มาไหมได้มุมครับได้มุมเลยเฮ้ยบ้านกูโดนปะน่ะ เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย นี่เนี่ยเอ้า อะไรกูเนี่ย headshot จ้า โอ้ลืมไปเราเข้ามาแบบว่าเวลามันใกล้จะหมดแล้ว <laughs> มาเลยเต็มตูด double kill เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเบาๆพี่เบาเอ้ยมาเด้มาเด้ หนีเลยครับหนี โอ้โหจะขึ้นไปอยู่มุมเทพจังเลยวะ อย่า ลูกซอง ไม่ได้ อย่ายิงกู แล้วก็อย่าเล่นให้กูเห็นด้วย เดี๋ยวกูอยากเล่นเอ้าผมนึกว่าพ้นแล้ว <laughs> ไม่พ้นสักงั้นถอยครับถอยผมอยากอยู่มุมเทพ เนี่ยแหละมุมเทพ Headshot นะครับเต็มเต็มดอก โอ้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 ใจเย็นพี่ใจเย็นปั๊บก็ให้ ไหนครับไหน โอ้โห ยางอันแน่ โอ้ไม่เอาดีกว่า ปั๊มยาดีกว่าเอ้ย เอ้าตกเฉยเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวยังไม่โดน แน่ จ้าเอ๋อุ้ยอูลูกซองโอ้กูไม่น่ามาเลย จ้าเอ๋ แม่นหัวมาก
Chain killer.
โอ้โหแม่กะมาลูดกูเลย อย่า โอ้โห แม่งยืนรอกูด้วย โอ้ตานี้นะครับไม่แปลกเลยที่ผมจะยิงได้ขนาดนี้ แม่งออกไปหมดแล้ว
Double kill.
ทิม ฝั่งน้ำเงินโดนรังแก ทำไมฝั่งแดงเป็นคนใจร้ายแบบนี้
Chain stopper.
ดูดิฝั่งน้ำเงินเขาออกไปหมดเลยนะ
Double kill. Triple kill. Chain killer.
เห็นไหม ไวแล้วแม่งได้เปรียบ
Killer.
โอ้โหยิงไม่โดน <laughs> ตายตายตาย
Red team win.
โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะผมหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานนะผมคลิปนี้เนี่ยผมก็ทำมาให้ดูกันขำๆแล้วกันนะผมอย่าดราม่าแล้วกันนะหวังว่าจะไม่มีดราม่าเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับ
Red team win.